สวัสดีค่ะบริษทัทแชนคอนจำกัดและบริษทัทเกรดติ้งไทยจำกัดตะแกรงระบายน้ำสำเร็จรูปที่สุดของคุณภาพระดับโลกเราเริ่มต้นจากคำถามที่ว่าคุณภาพของตะแกรงระบายน้ำคืออะไรและจะทำอย่างไรให้สามารถตอบสนองความต้องการของลูกค้าที่แตกต่างกันได้ผลลัพธ์คือแชนคอนได้ปฏิวัติตั้งแต่การออกแบบตะแกรงให้กลายเป็นงานศิลปะที่สวยงาม การเลือกใช้5วัสดุที่เป็นนวัตกรรมใหม่มีน้ำหนักที่เบาและมีคุณสมบัติที่เหมาะสมแต่ละสภาพพื้นที่จนกระทั่งเปลี่ยนวิธีการติดตั้งและบำรุงรักษาในงบประมาณที่ลูกค้ากำหนดได้ทันทีหากลูกค้าสนใจสินค้าและต้องการคำแนะนำเพิ่มเติมกรุณาติดต่อสอบถามที่เบอร์02-451-0780หรือทาง email address MTT s i c h a n c o n c o t h ค่ะ si co. และเข้าไปเยี่ยมชมผลงานของเราได้ที่ w w w c h a n c o n c o t h w w w g r a t i n g t h a i c o m ขอบคุณค่ะ